เฮ้ยมีเดี๋ยวของพี่ไปจริงบอกแล้ว กูว่าอันนี้เข้าเว้ยอันนี้มันใส่กับ เวลาใส่แว่นจริงๆแล้วมันต้องเอาลงมาหน่อยให้เห็นตา อย่างเงี้ยแล้วมึงลองโพสอย่างงี้
หนักเลยไอ้สัตว์เหมือนกูใส่ชุดนอนมา เรียนเอาไปขัดให้คุณนายตอนเนี้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออสวยนะ อันนี้ก็คือลกเลย มันก็คือความจริง
ก็คือคนแหละมนุษย์
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่วง walk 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 in closet แต่วันนี้บอกเลยว่าแขกรับเชิญเนื่องจากว่าเพื่อนเราเนี่ยหมดมุก
คือเพื่อนมันก็มีจำนวนจำกัด
เพราะถ้าเพื่อนในกลุ่มมันจะได้เฉลี่ยประมาณ7คลิป 2
เฉลี่ยอีอะไรหรอทั้งหมด7
อ๋อแล้วไม่ได้ใช้คำว่าเฉลี่ย
ไม่เฉลี่ยทั้งหมด
ทั้งหมดเราค้างไป2คนอยู่นะ คือปอมกับเมล ปอมเนี่ยบอกไว้เลยว่าเดือน 10 เดือน
ไม่
11 มันจะให้ เพราะว่าตอนนี้มันทำบ้านอยู่
หรอ
ส่วนเมลเนี่ยผู้ชมไปทัก DM ไปขอให้หน่อยละกัน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดู closet ของคนที่เป็นพี่สาวที่แบบเป๊ะแม่เหนือแม่คืออีเมลเป็นแม่ระดับนี้ใช่ปะพี่รักคือแบบ
แม่ของเมล
แม่ ของเมลอีกทีนึง เพราะฉะนั้นตู้เนี้ยคุณนาย คุณผู้หญิง คุณท่าน ซึ่งวันนี้บิงกับสลันเนี่ยก็จะมาบุกตู้พี่รักชีลีนนะคะเดี๋ยววันนี้ให้พี่รักคิด challenge ด้วยละกันในการแต่งตัวว่า
ว่ามันควรจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นมากมาบ้านพี่รัก
กูตื่นเต้นกูเลยพูดไม่ออกไง
เพราะว่าปกติมันจะเป็นคนคุ้นเคย
ปกติอะกูไปแล้วกูจะง่วงเพราะว่ามันบรรยากาศเดิมๆแต่อันเนี้ยพอเรามากับคนไม่คุ้นเคยบรรยากาศใหม่ๆรู้สึกแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้น
เดี๋ยวพาไปดูใน closet พี่รักกันนะคะว่าตู้เสื้อผ้าพี่รักเนี่ยมีอะไร ที่มู
มัน
มึงมันออกมาเป็นน้ำเลย
เข้าไปเอาที่ช่วยหน่อยดิกูไม่กล้าเข้าบ้านพี่รักอะ
งั้นซื้อถ้วยก่อนซื้อถ้วย
ซื้อนี่อะไรอะกันนี่
มันไม่ออกมันไม่ออกก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ซึ่งในตู้เสื้อผ้าวันนี้ที่บิงจะพาไปดูบอกเลยว่าไม่เหมือนเคยแน่นอนแล้วเราจะพาไปดูว่าความ
คุณนายความคุณหญิงลูกท่านหลานเธอของพี่รักเนี่ย
มันเป็นยังไงตอนนี้บอกเลยว่าพิเศษมากเพราะว่านางเพิ่งทำบ้านเสร็จใครชอบ Walk in Closet บอกเลยว่าคลิปนี้กดไลค์ไว้เลยค่ะ
กูบอกเผื่อไว้นะพลิกติ่ง
แล้วมึงไม่บอกตั้งแต่แรกเหรอ
ไม่เห็น
พี่รักขอทิชชู่หน่อยสลัน ไหนหันมาดูดิ
ออกยังอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พี่รัก ฮัลโหล และนี่คือ closet ของรักชีรีนค่ะ beauty blogger สายคุณนาย ถ้าใครได้ตามจะรู้ว่าแม่ก็คือแม่เป็นยังไง
เอาแม่ก็คือแม่
วันนี้ขอบุก closet ของแม่นะคะ ว่าแบบมีอะไรบ้าง
ได้เลยอันนี้คือสลันต้องแต่งด้วยใช่ไหมลุคแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องแต่งลุคแม่ แม่ต้องพร้อมให้สลันแต่งนะ
ได้
คิดโจทย์ไว้ด้วยนะ2ข้อ
ได้
อ่ะงั้นเข้าไปบ้านพี่รักเลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ย ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านพี่รักแล้ว ก่อนอื่นที่จะไปเปิด closet ของแม่เนี่ย อย่างแรกเลยคือมึงเข้ามาในบ้านแล้วมึงรู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนแบบอันนี้พูดแบบมั่วๆนะรู้สึกสไตล์สแกนดิเนเวีย
อันนี้ดูมีความรู้
นอร์เวย์
เฮ้ย ใช่ สไตล์เนี้ยมันเหมือนกับว่าย้อนยุคไปเมื่อก่อน ดังนั้นมันจะตรงข้ามกับคลาสสิก คลาสสิกจะแบบเยอะๆ ใช่ป่ะ แต่สแกนดิเนเวียคือแต่งให้มันเรียบ
อื
อ๋
ๆดังนั้นเป็น
ม
อ
ต้นแบบของมินิมอล
อืมอืม แต่มันดูเป็นมินิมอลที่แบบ
ดูเยอะขึ้นมาหน่อยปะ
luxury ขึ้นมาเออเออ
เออใช่ดูเป็นมินิมอลที่ดูแพงเนี่ยคือคอนเซปต์บ้านพี่รักจริงๆอะที่พามานั่งตรงนี้เพราะอย่างแรกเลยคือเราอยากเมาท์มอยสไตล์ของพี่รักกันก่อนเพราะว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่แบบไม่ใช่วงการเพื่อนเรารู้สึกว่าสไตล์การแต่งตัวพี่รักอะมันลิงก์ไม่ถึงสไตล์การแต่งบ้านของทั้งพี่รักแล้วก็ทั้งพี่ไป
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือมีความดูเป็นสองคนผสมกันมากเลยอะคือเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าบ้านดูเป็นโทนพี่รักจริงๆอะดูอบอุ่นเหมือนเข้าอ้อมกอดแม่
อ่าอ่า
เออเข้ามาแล้วมันรู้สึกเหมือนเราไม่เคยอยู่บ้านนี้นะแต่คุ้นเคย
แล้วเราจะบอกเลยว่าพี่รักอะเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้ไม่นาน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอะอยากดู home tour คือเอาจริงๆเป็นบ้านที่ไปมาแล้วรู้สึกว่าสวยมาก แล้วสวยแบบมันไม่สวยอย่างเดียวคือสะอาดมาก ไม่มีของวางพื้นมีแต่เฟอร์นิเจอร์
เธอฉันจะให้ดูอันเนี้ยก็เป็นที่เก็บของหมด
อืม
เพราะว่าแบบเราไม่อยากให้แบบรกข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยัด
ถ้าใครอยากเห็นบ้านพี่รักแบบเต็มๆอะสามารถไปดูในคลิปพี่รักได้สำหรับคนที่อยากทำบ้านอยู่เป็นแบบอะไรที่เอาจริงๆสวยมากพอสวยขนาดนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เราก็มีอันนึงอยากมาแนะนำพี่รักไหนๆก็มา
ที่บอกว่าอบอุ่นอะคือจริงๆแค่นั่งตรงเนี้ยเราได้มองไฟอะมันรู้สึกสงบ ผ่อนคลายอะเออมันผ่อนคลายเว้ยไม่เคยเห็นบ้านที่มีเตาผิงแบบอันเนี้ย
มันเหมือนไม่อยู่ไทยอะ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือเราเห็นพี่รักเพิ่งทำบ้านตอนนี้เราก็เลยอยากมีแอปพลิเคชันมาแนะนำพี่รักเว็บไซต์นี้นะคะ NocNoc สำหรับใครที่อยากลองใช้แอปนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าแอปเขาเนี่ยจะมี AI ที่สามารถค้นหาสไตล์แต่งบ้านที่เราชอบได้ แค่เปิดแอปแล้วเลือกภาพสไตล์แต่งบ้านที่ชอบนะคะระบบเนี่ยก็จะประมวลสไตล์ออกมาเลยค่ะว่าเราชอบแต่งบ้านสไตล์ไหนคืออันเนี้ยปังมาก แล้วเราก็สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณค่ะ ตอบโจทย์มากเพราะว่านอกจากกำลังซ่อมบ้านอยู่แล้วบางทีเราอาจจะอยากหา inspiration ในการแต่งบ้านทำ walk in closet ใดๆ รวมจบทุกอย่างเลย ใครอยากได้รอโปรโมชั่นเนี่ยท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีโค้ดมาแจกสำหรับคนที่กำลังตกแต่งบ้านช่วงนี้ด้วย นอกจากหา inspiration แล้วก็ซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยสามารถกดสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย แล้วก็มาส่งถึงบ้าน
ใช่ใช่อย่างฐานเตียงพี่เขาก็มาส่งถึงบ้านเลย
อืม
แล้วราคาดีไหมแม่
ดีมาก 2,000 นิดๆจริง
อุ๊ย
ถูกมากถูก
อืมอืมอืม
นอกจากอันเนี้ยงานช่างก็มี
มาก
อ๋อ
สมมติว่ามึงจะหางานช่างเนี่ยเข้าไปใน NocNoc ได้เลย เรียกได้ว่ารวมทุกอย่างเกี่ยวกับบ้าน อยู่ที่แอปแล้วก็เว็บไซต์นี้นะคะ NocNoc เข้าไปดูกันได้ คือได้ข่าวว่าแม่บอกว่า walk in ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ เพราะว่าแบ่งครึ่งกับของพี่ไปด้วย เพราะว่า
ผู้ชายของฉันคือนางก็ไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
คือสูตรเรียงแบบผึบผึบ
พี่รักกับพี่ไปอ่ะเขาจะเป็นตู้เสื้อผ้าของคนที่เป็นท่านสุภาพบุรุษกับท่านผู้หญิงอ่ะจะเห็นเลยว่าพี่ไปเป๊ะมาก ส่วนพี่รักเนี่ยก็คือเป๊ะไม่ต่างกัน
เสื้อบ้านนางเป๊ะกว่าฉัน ตู้พี่อะยังมีแบบลกๆอะของนางก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวไปดูเอง
เป็นระเบียบ
รองเท้านี่คือนั่งขัด2 ชั่วโมง
จริงปะเนี่ยเฮ้ย
เพื่อให้มันเงา
แต่มันต่างกันนะเว้ยตู้เสื้อผ้าผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายจะได้แค่หนึ่งผู้หญิงเหมาหมดอะไรเงี้ยแต่พี่
ใช่
อืมอืม
ไปคือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งนางอาจจะเยอะกว่านิดนึงด้วยนะ
อ๋อเหรอ
จริง
สไตล์การแต่งตัวแม่
เดี๋ยวต้องไปดูเรียบเรียบแต่มันไม่ใช่สไตล์แบบ Y2K อะไรอย่างงี้ไง
อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันตรง
แบบ
เฮ้ยกูอยากว่ะกูอยากเอาพี่รักแต่ง Y2K ว่ะ
เออเออควร
ชอบใส่อะไรที่มันเป็นเซตอะเสื้อกางเกงเป็นเซตเดียวกันนะหรือว่าถ้าเป็นเดรสก็เป็นเดรสไปเลย แล้วก็มีสูทคลุม
เออพอมีสูตรคุม มันก็ทำให้ทุกอย่างดูแพงปะ
แต่ต้องมีทรงผมด้วย เวลาแบบใส่พวกสูทอะไรเงี้ย เวลาปล่อยผมอะเรารู้สึกมันจะไม่ค่อยเข้าดังนั้นมันต้องรวบตึงมาก แล้วก็ฉีดสเปรย์แบบอัดแข็ง
วันนี้แหละใครเตรียมออกงานมาทางนี้ everyday look คือชุดออกงาน ผมนี่แบบสุริโยไทยอะ
งั้นเดี๋ยวเราขอพี่รักขึ้นไปดู
ได้ มาค่ะ walk in closet ค่ะ
โอ้ขออนุญาตนะคะ
มาเลยค่ะ
หุยมีเดี๋ยวของพี่ไปจริงบอกแล้วหุยสวยอ่ะ
บอกเลยว่าของนางเยอะ
คือตั้งแต่หน้าห้องอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ คือเข้ามาแล้วนึกว่าร้านโอ้โหลองนะ
เนี่ยรองเท้าที่นั่งขัด2 ชั่วโมงแค่เพื่อให้ข้างหน้ามันเงา
หุยสวยมาก
เป็นระเบียบมากอะดูดิ
คือทุกอย่างเรียกได้ว่ามันเป็นระเบียบมากๆอ่ะ
เอาจริงๆ หน้าเหมือนกับต้องแบรนด์เนมแต่ที่จริงอะแบรนด์เนมพี่มีแค่ไอตัวที่แบบเหมือน must have อะ
ขอกระเป๋าที่แม่ชอบแล้วกัน
ชอบของดอเช่ได้มาราคาถูก
แล้วปกติถ้าถือใบนี้แต่งตัวยังไงอะ
คุมสูท
อ๋อ
ใบนี้ชอบแล้วคือหิ้วใบไหนก็คือไม่ซ้ำ
แม่ได้มาเท่าไหร่ตอนนั้น
60,000ราคาเต็ม150,000
หนักเลยไอสัตว์เหมือนกูใส่ชุดนอน เตรียมเอาไปขัดให้คุณนายตอนเนี้ยคุณนายอย่างเงี้ยอันไหนดีคะคุณนาย
คุณนายวันนี้อันนี้เหมาะกับคุณนายนะคะ
แบรนด์ไทยก็ชอบนะ
อ๋อ Treasure Box
ใช่ เราก็จะใส่แว่นแบบ fierce fierce หน่อย
แล้วในตู้นี้อันไหนได้มาแล้วแบบชอบสุด
อันนี้ก็ได้ราคาดีตอนนั้นราคามาประมาณ170,000ใช่ปะพี่ซื้อได้140,000
ต่อไปหนูขอดูเสื้อผ้าบ้าง มันเป็นสไตล์ไหนคะอันนี้
อยากให้สลันใส่ตัวนี้มากเลยอะ
โอ้ก็ย้อนยุคอยู่นะคะพี่หลัง เหมือนตอนที่มึงเป็นลีดแล้วใส่อะไรไปเนี่ย
พี่อะชอบใส่กางเกงขายาวที่แบบปิดรองเท้าอะให้ดูขายาวหน่อย แต่ใส่ข้างในอะคือสูง อันนี้ก็ชอบนะ
เฮ้ยน่ารัก
ไอ้ลูกไม้ลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย
แนวแบบลูกไม้
ชอบอะไรที่มันดูมีอะไรนิดนึง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เออสวยนะ
เอาเป็นเสื้อคลุมหมออันเนี้ย
ไม่คือนางจะไขว้อย่างนี้แล้วจะติด แล้วก็จะชอบใส่แบบ
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อะไรอย่างนี้
รู้แล้ว Dior
คือแบบเจ้าหญิง
เออเจ้าหญิงมาก ตู้พี่รักอาจจะเป็นตู้ที่เหมือนแบบพร้อมไปออกอีเวนต์อะ
เออเออ
คือถ้ามีอีเวนต์อะแม่พร้อมโอ้ยอันนี้สวยอะ
เปิดหลังอะแต่นี้ซื้อมือสองมานะใน IG
สวยมาก
เนี่ย สวยชอบใส่ชุดบ่อยๆ แล้วก็แบบต้องมีสูทเยอะ เพราะว่ามันคุมได้หลายลุคอะไรอย่างเงี้ย ตัดภาพจากตรงนั้นมาตรงนี้เห็นไหมมันมีความแบบ
อาจจะไม่ได้เรียงขนาดนั้น
อันนี้ก็คือรกเลย มันก็คือความจริง
คือคนแหละมนุษย์ เริ่มแบบไม่ใช่คุณหญิงแล้วคือดูแบบเป็นคนธรรมดาแล้ว
ตัวเก่งในตู้นี้หน่อยที่เป็นแนว everyday look ของแม่
ชุดออกงานอีกแล้วปะต้องเป็นเสื้อกับกระโปรงหรือกางเกงที่เข้ากันอะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ
แล้วมันเข้ามัน match ได้โดยที่เราไม่ต้อง
ใช่ เนี่ยมีอีกแล้วเสื้อกับกางเกงที่เข้ากัน
สีเดียวกัน
มันก็ไม่ต้องคิดเยอะ
แล้วปกติถ้าชอบซื้อลายอ่ะชอบซื้อลายอะไร
ลายดอกก็ได้แต่ดอกต้องเป็นดอกที่มีความไม่เน้นลายอย่างเงี้ย
จัดว่าเป็นเจ้าแม่เซ็ต
ด้านนี้จะฝั่งแบบไม่ค่อยได้ใส่
สูตร
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะยัดยัดยัด
สูทก็จะเป็นสูทแนวแบบดูผู้ดีอะลายแบบดอกลายทวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอ อชอบ
ก็ Y2K อยู่นะอันเนี้ย
พี่รักใส่เหรอตัวเนี้ย
ครั้งเดียวมันไม่ค่อยเข้าแต่ผ้ามันดี
ตัวที่มึงหยิบเป็นตัวเดียวที่กูยืมพี่รักได้อะ <laughs> ก็แบบ
อันเนี้ยเป็นสไตล์ที่แบบหาเสื้อผ้าออกงานเก่ง
อย่างสลันเวลายืมเสื้อสลันยืมเสื้อบิงได้เวลาแบบไปบ้านบิงมันจะมีหลายสไตล์ที่สลันยืมคือถ้าออกงานก็ต้องมายืมบ้านเนี้ย
เออใช่
ใช่ใช่ร้านเช่าชุดออกงานอะไร
เออ
ส่วนใหญ่เป็นอะไรที่มันยาวๆแล้วมันยัดตู้อื่นไม่ค่อยได้เลยก็เลยเอามาไว้ด้านนี้อันนี้ก็ชอบนะ
อ๋อ อุ้ยอันนี้สวยน่ารัก
มันสวยสวยสวยกูว่าตัวนี้มึงใส่แล้วตายปะ
มีความแบบดอเช่ก็ชุดนี้ก็น่ารัก
เฮ้ยน่ารักอ่ะมินิเมาส์เวลาพี่รักเลือกเสื้อผ้าที่เป็นแนวแบบเดทยาวๆพี่รักจะชอบเลือกแบบไหนเป็นพิเศษ
งี้เปิดไหล่ พี่ชอบแบบคุมเข่าไปเลยให้มันยาวไปเลยเพราะว่าเหมือนใส่กางเกงอะเราชอบใส่ให้มันคุมเท้าไปเลยอะดังนั้นก็เลยไม่ค่อยมีรองเท้าสวยๆใส่เท่าไหร่จะเป็นเอาแค่สูงเพราะว่ามันคุมไปเลย
เออ อ๋อ จริงๆแล้วพี่รักอะเป็นคนตัวเล็ก
คนทักแบบพอเจอตัวจริงอ้าวตัวเล็ก
คือเคล็ดลับโกงความสูงแม่ปะ
ใช่อุ้ยอันนี้ชอบมากเลยนะแบบ fierce fierce นิดนึงอย่างนี้แล้วก็คุมสูท
มันคือสำคัญที่ cutting เนาะถ้าจะได้ลุคอย่างเงี้ย่
ใช lapel อะเวลารีดอะต้องให้มันเนี้ยบไปเลยอย่างนี้ห้ามแบนติดอย่างนี้มันจะสวยแล้วเวลาใส่อะเขาจะเป็นอย่างนี้ ให้มันแบบ
อ๋อ
มีความเนี้ยบนี่ก็ใส่หนึ่งครั้งถ้วนเป็น
อันนี้เหมือนแข่งรถ
Closet X Gentle Woman
อันจริงๆพี่รักก็ดูชอบแบรนด์นี้นี่
ชอบเนื้อผ้าชอบอะไรของเขาแล้วราคากับผ้ากับการตัดเย็บรู้สึกว่าโอเคแหละอยู่ใน range ที่โอเค
accessory ที่ขาดไม่ได้
ต่างหูแต่ชอบอะไรทองทอง
ไม่ค่อยชอบสีเงิน
รู้สึกไม่ค่อยเข้าอ่ะ
จริงๆทองอาจจะเหมาะกับคนที่เป็น skin tone แบบผิวสีเหลืองอะโทนเหลืองจะใส่ทองแล้วขึ้นจะดูแบบครับ accessory จะเห็นเลยว่าเป็นทองกับมุกก็จะเหมาะกับ outfit พี่รักด้านหลังทั้งหมดเลยแว่นก่อนเลยเยอะมากไหนๆงั้นมึงลองสีม่วง
แวน
อุ๊ยอันนี้ได้เลย
ไม่
เอาอันที่แม่ใส่บ่อยดิ
ที่ใส่บ่อยอันนี้ของโลเอเว่
เอ้ยสวยอะเฮ้ยดูแพงเลยอะ กูว่าอันนี้เข้าเว้ยอันนี้มันใส่กับ เวลาใส่แว่นจริงๆแล้วมันต้องเอาลงมาหน่อยให้เห็นตาอย่างเงี้ยแล้วมึงลองโพสอย่างงี้
ขายลอตเตอรี่ได้อยู่นะ
รอดสวยมากเกาหลีมาก
อ๋อได้อันนี้ใส่โอกาสไหนหมายถึงถ้าอยาก
ถ้าแต่งตัวสีขาว
อ๋อ
จะใส่เพราะว่า
ใส่ชุดสีขาวจะใส่เฮ้ยเข้าวิง
มันมีสีขาว เนี่ย
เข้า
เออเห็นปะดูแพงอะเท
นี่ก็จะเก๋ๆวินเทจ
น่ารักว่ะ
ใส่แค่นี้ถ่ายรูป
ห้ามเอาขึ้นตา
ไม่ได้เลย
โอ้ยขึ้นตาไม่ได้จริง
อันนี้มันต้องแบบลงมาอย่างนี้ถ้ามันแบบมันต้องอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยได้
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
ถ้าเอาขึ้นอะคือผิดเลยพี่นะ
แสดงว่าแว่นแม่จะมีความเลือกที่มันดูขัดกับชุดนะคือชุดเขาเรียบแล้วไงแต่แว่นเขาดูจัด
ใช่ใช่หรือบางทีก็จะใส่แบบคุมไปเลยอย่างนี้
อันนี้จัดมากอันนี้จัดมากอันนี้
จัด
เป็นการตรงข้ามกันเสื้อผ้าน้อยแต่ว่า accessory มากไม่ได้มาเปิดตู้พี่รักก็จะไม่คิดว่า
เออ เรียบเรียบ
accessory พวกแว่นอะแม่จะเป็นคนที่แบบมีหลายสไตล์มากอะเอาจริงกูว่าอันนี้มึงใส่แล้วสวยสุด
หันมาหันมา
ฮะ
จริงๆมึงลองเอาลงมาหน่อย
หันมาเออ
แล้วมึงลองมัดผมแบบรวบอย่างนี้เดี๋ยวเราโพสนิดนึง
เออรวบตึงรวบตึง
อันนี้สวยสุด
남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠.
มาที่ accessory มีแต่อะไรทองทองที่เราชอบมากๆ คือเราชอบใส่อะไรอย่างนี้เรียบๆแต่ถ้าออกงานหน่อยก็จะหยิบดีออกมาใส่หน่อย แต่ถ้าชีวิตประจำวันก็คือจะเป็นแบบเรียบ
แนวแบบที่เป็นพวกห่วงเอยอะไรเอยส่วนใหญ่แม่ซื้อของอะไรคะ
ๆวาลิเชนค่ะ น้องไทยค่ะ
ของพี่ไทยเนี่ยก็จะเป็นพวกสร้อยที่เป็นแนวแบบว่าเหมือนสร้อยทองแต่ดูเก๋อะ
หรือไม่ก็จะใส่เป็นอย่างนี้ไปเลย ก็คือจะจิ้มอย่างนี้อ่ะแล้วก็คล้องนี้มันก็จะเห็นข้างๆอย่างนี้อันนี้แหวน
โอ้
แต่ต้องแต่งตัวหวานๆนะ
ตอนนี้นะคะเราก็พาทัวร์ closet พี่รักเนี่ยทั้งหมดแล้วเรียกได้ว่าเป็น closet ที่ล้ำนะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าค้นหา แม่ให้โจทย์เลย
โจทย์แรกก่อน แต่งตัวเป็นพี่ควงออกงานกับพี่ไปอะไรอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวให้พี่ไปตัดสิน ว่าแบบอันเนี้ยแหละคือคนที่ฉันจะออกงานด้วยเสื้อผ้าหน้าผมให้จะเต็ม accessory อะไรต่างๆ เลือกได้เลย แล้วก็โจทย์ที่ 2 ก็คือแต่งตัวเป็นเจ้าของบ้าน เหมือนถ่ายกับมุมที่บ้านแล้วคือฉันคือเจ้าของบ้าน เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
ไปควงกับพี่ไปก็ต้องมีความรักชูอะแต่เรื่องนี้มันไม่ยากอยู่แล้วเพราะว่าพี่รักเขาก็เป็นคนเนียบๆอยู่แล้วไงกูสงสารเขาว่ะ
เราเรื่องใส่ได้ไหมนี่คิดว่าไงคะ
เออใส่ได้ไหมน่าจะไม่
เหลือเผื่อกูด้วยนะ
มึงช่วยดูสภาพหุ่นกูก่อน มึงช่วยเผื่อกูใส่ไปได้ด้วย
โคตรเหี้ยเลยแม่งเอาชุดสวยๆไปหมดเลยอะ
พี่บิงมีไอเดียยังไงคะ
คือลุคแรกเนี่ยมีความเป็นพี่รักที่ควงออกงานกับพี่ไปเราเห็นมาเยอะแล้วว่าพี่รักอะแต่งตัวเป็นยังไง เราก็คิดว่าโจทย์แรกอะไม่ยาก แต่โจทย์ที่สองอะจริง ๆ คิดว่าทุกอย่างที่เป็นพี่รักอะมันรวมอยู่ในตู้นี้เว้ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปตู้อื่น เอาดีๆ มันแพ้แน่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกับลุคแรก ลุคพี่ไปควงออกงานกับลุคสองลุคเจ้าของบ้าน คือเห็นแม่ใส่แล้วรู้สึกว่าสวยแล้วแม่บอกว่าต้องมีสูทหนูก็มีสูทแล้วแม่บอกว่าถ้าน้อยก็จะต้องมีเครื่องหู
เออ เออ เออใช่ อ่าถูกต้อง
อ่ะแล้วหนูก็เลยถือกระเป๋าที่แม่ชอบ
ลอด
หนูออกงานสีดำ
คือของสลันมาในธีมชุดออกงานสีขาวอ่ะคือเป็นพี่รักอะต้องเนียบสลันเลยทำผมที่เป็นแบบพี่รักแล้วก็มีแบบป้ายน้ำให้คือใช้แทนเจลนิดนึงอะไรเงี้ยให้มีความเนียบแล้วสลันรู้ว่าอ่ะออกงานมาต้องน้อยอันเนี้ยคือก็เพิ่มอ c เซสซอรี่ด้วยแหวนวินเทจที่คิดว่าเข้ากันแล้วก็มีแว่นเป็นตัวที่เยอะให้ดูมีอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่ะ
เจอข้างนอกก็ควงผิดคนนะ
ลุคนี้ให้พี่ไปตัดสิน
ชอบสีดำมากกว่าอาจจะเพราะขาดกระเป๋าเปล่าสลาน
เออ
กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ขาดกระเป๋า
คาดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลูกนี้พี่ไปให้ใครคะ
ให้นี้
อ๋อโกมุนยอง
เนี่ยตั้งใจแต่งให้เข้ากับมุมโซฟาข้างล่างของแม่ชุดเนี้ยพี่รักเลยแล้วก็ตอบโจทย์คือเจ้าของบ้านเพราะว่าชุดนี้ดูมีความน้อยแต่มากและเหมาะกับความมินิมอลข้างล่างก็เลยคิดว่าลุคเนี้ยแหละจะต้องได้ใจพี่รักแน่นอน
อืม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  อ่า
คือของสลันน่ะย้อนไปยุคร.5ก็คือสงครามโลกครั้งที่2ก็คือมีความเข้ากับคอนเซ็ปต์ของบ้านพี่รัก
อืม
ส่วนข้างล่างสลันเห็นว่ามีน้ำหอมน้ำหอมก็คือไงดอกไม้เป็นตัวแทนของน้ำหอมก็เลยใส่ข้างล่างให้มี
อืม เออ
อ๋อแกะเชื่อมโย
ความเข้ากับ ใช่ให้มีความแบบถ้าสมมติว่าถ่ายรูปมุมน้ำหอมอ่ะก็เข้าแ
ง
อืม
ต่ว่าถ้าอันนี้หันไปทางฝั่งโซฟาหน้าเตาผิงอ่ะก็เข้า
อืม
คือตอนแรกอะที่ดูลุคอย่างเงี้ยพี่ว่าเรียบแบบบิงอะดีเพราะมันเข้ากับบ้านแต่ชอบคอนเซปต์ของสลัด มีความแบบเออมุมนี้ก็ได้แล้วก็มีความแบบความหอมจากกลีบดอกกุหลาบพี่เอสลัน
โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามา walk in closet ของพี่รักนะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณแม่ 321
แต่กูเหมือนแบบคนอื่นต้องไหว
บอกเลยว่าเป็นตู้ที่แปลกหูแปลกตาไปมาก ให้คำจำกัดความ3คำของตู้พี่รักคือ หรูเนียบแพง
ลูกผู้ดี
โอ้โห
สำหรับแอป NocNoc ใครทำบ้านอยู่นะคะ บิงก็มีโค้ดพิเศษจากต้นคลิปมาแจก จะเป็นโค้ด brinkkty NN นะคะ สามารถใช้ลดได้ทั้งใน NocNoc เลยก็คือสามารถซื้ออะไรก็ได้ ส่วนลด 10% ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ลดสูงสุด 500 บาท ได้เฉพาะ 100 โค้ดเท่านั้น รีบเข้าไปเลยโหลดแอปด่วนใครช่วงนี้ทำบ้านอยู่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆจากประสบการณ์คนใช้จริง
จริงดีจริงๆ
แล้วก็ของถูกมีหลากหลายสไตล์ให้เลือก
ของถูกคุ้มมีหลายสีแล้วเขามาส่งถึงที่
ใครอยากได้นะคะ อย่าลืมไปใช้โค้ดนะคะ ใช้ได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ โค้ดจะขึ้นให้ด้านล่างนี้อีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่รักเป็นอย่างสูงนะคะ รอบหน้าจะพาไป walk in ที่ไหน รอติดตามค่ะ อยากให้ไปของใครคนไหนเมนไว้ใต้นี้ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์